สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจกับผมปิ๊กเทพกิจชาสุริยวงศ์นะครับราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ปรับเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องสามวันทำการรวมไปถึงวันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงความผันผวนของราคาน้ำมันอย่างมากเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าครึ่งปีแรกของปีนี้ราคาน้ำมันจะอยู่ในช่วงขาลงแต่จากการปรับเพิ่มขึ้นครั้งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนครับว่าโอ้ราคาน้ำมันหลังจากนี้ไปจะไปยังไงไก่พี่เอิญฮะสงสัยไหมฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรายังคิดเลยนะว่าน้ำมันน่าจะลงไปถึงช่วงกลางปีนี้
ใช่ ช่วงต้นปีนี้ลงมาตลอดเลยอะจนผมยังเข้าใจว่าขาลงแล้วพวกเราโชคดีแล้วจะได้ใช้น้ำมันถูกสรุปมันจะขึ้นแล้วเหรอปิ๊ก
ใช่ฮะ คือมันเป็นการขึ้นระยะสั้นครับแต่แน่นอนว่าหลังจากนี้ไปต้องดูหลายปัจจัยที่จะนำมาประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับก่อนอื่นพาผู้ชมไปดูราคาน้ำมันในตลาดโลกกันก่อนนะครับอย่าง
ครับ
ไนเม็กซ์ นะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นไปประมาณนะครับห้าเหรียญกว่าๆแล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยราคาน้ำมันนะครับเฉลี่ยที่ปรับเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า เหรียญแล้วนะครับ ไนเม็กซ์ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้าสิบเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับส่วนเบรนท์นะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าเหรียญบวกขึ้นมาสามสิบเซนต์ส่วนดูไบครับบวกขึ้นมาสามเหรียญกว่าๆนะครับมาอยู่ที่สี่สิบเก้าเหรียญแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ หลายคนกังวลครับแล้วก็มีคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ ในช่วงนี้ครับราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังคงกังวลครับในเรื่องของรายงานตัวเลขหลุมขุดเจาะที่ปรับลดลงมากกว่าที่มีการคาดการไว้โดยมีรายงานนะครับว่าการปรับลดตัวเลขหลุมขุดเจาะน้ำมันดิบในอเมริกาเหนือ ลดลงมาถึงเก้าสิบสี่หลุมนะครับและก็ลดลงมากที่สุดในรอบสามสิบปี ทำให้นักลงทุนเชื่อนะครับว่าน้ำมันดิบได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยอื่นๆที่อาจจะทำให้ราคาน้ำมันกลับขึ้นมาได้แต่ยังไม่น่าจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันดิบปรับเพิ่มขึ้นมากนักส่งผลทำให้นักลงทุนเข้ามาในตลาดเพื่อทำการซื้อขายทำกำไรมากยิ่งขึ้นนะครับ ขณะที่ในมุมของโรงกลั่นน้ำมันก็มองในทิศทางเดียวกันนะครับว่าราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นในเวลานี้ยังคงเป็นแค่ระยะสั้นเท่านั้นครับ ในมุมของนักวิเคราะห์โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์นะครับได้พูดถึงสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดซื้อขายล่วงหน้าที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องกันสามวันทำการว่าน่าจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นของนักลงทุนนะครับหลังผู้ผลิตน้ำมันบางรายลดปริมาณการขุดเจาะน้ำมันหลังราคาน้ำมันปรับตัวลดลงอย่างมากเลยนะครับแต่ยังไม่ใช่สัญญาณที่ทำให้ราคาในตลาดโลกพลิกกลับมาเป็นช่วงขาขึ้นได้เพราะว่ากำลังการผลิตส่วนเกินยังมีจำนวนมากถึงสองล้านบาร์เรลต่อวันนะครับจากกำลังการผลิตของโลก ทั้งในและก็นอกกลุ่มโอเปกรวมแล้ว สามสิบจุดสอง ล้านบาร์เรลนะครับขณะที่โรงกลั่นน้ำมันบางจากก็คาดการณ์นะครับว่าน้ำมันดิบในตลาดโลกจะทรงตัวอยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับต่อเนื่องจนถึงกลางปีนี้หลังจากนั้นนะครับคาดว่าจะปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนที่มีการใช้น้ำมันเพิ่มมากขึ้นแหละครับ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงานคุณมนูญศิริวัลนะครับก็มองว่าทิศทางของน้ำมันน่าจะขึ้นไปแค่ระยะสั้นเช่นเดียวกันและน่าจะกลับมาอยู่ในทิศทางทรงตัวจากที่ผ่านมานะครับ คุณมนูญศิริวัลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานบอกนะครับว่าราคาพลังงานในตลาดที่ปรับเพิ่มขึ้นมายังคงไม่ใช่ทิศทางขาขึ้นของราคาน้ำมันนะครับโดยราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นมามาจากสองสาเหตุด้วยกันสาเหตุแรกครับก็คือนักลงทุนเริ่มเห็นสัญญาณของการตัดงบในการขุดเจาะและสำรวจแหล่งน้ำมันของหลายบริษัทในสหรัฐส่งผลทำให้คนส่วนใหญ่เริ่มคิดแล้วนะครับว่าปริมาณน้ำมันที่ล้นตลาดอยู่ตอนนี้อาจจะมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น และจากการที่ราคาลดลงไปต่ำสุดถึง สี่สิบสี่ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลก็ถือว่าต่ำเกินไปกว่าปัจจัยพื้นฐานทำให้นักลงทุนและบรรดากองทุนเข้ามาช้อนซื้อนะครับราคาก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมาได้แต่ก็เชื่อนะครับว่าราคาน้ำมันที่ปรับเพิ่มขึ้นมาน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ เหรียญสหรัฐนะครับและก็ทรงตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนและก็คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันเฉลี่ยทั้งปีจะอยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลอันนี้นะครับขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆด้วยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ ผลจากการออก คิว อี ของยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้นะครับรวมไปถึงต้องติดตามการตัดงบเพิ่มเติมของบริษัทขุดเจาะน้ำมันด้วยนะฮะและต้องติดตามท่าทีของ โอเปก หลังเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันก็คงมีคำถามนะฮะก่ายพี่เอิญครับว่าตกลงแล้วหลังจากนี้ไป พอราคาน้ำมันตลาดโลกปรับเพิ่มขึ้นแล้ว
ครับ
ราคาน้ำมันในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้าง
นั่นสิ
ใช่ไหมฮะมีคำถามแน่นอนนะฮะคือตอนนี้เขามองว่าประมาณอีก
นั่นสิครับ
หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยถ้าสมมุตินะว่าราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นมา
ครับ
อีกต่อเนื่องก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันในบ้านเราเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นต้องเติมวันนี้แหละ
อืม
ถูกไหม ต้องต้องตุนไว้ใช่ไหมฮะ
โอ้น้ำมันหมดพอดี
อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะฮะแต่แน่นอนว่าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าค่าการตลาดตอนนี้ลงมาค่อนข้างต่ำกว่าที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ
เออ ครับ
ขณะเดียวกันนะครับทิศทางของหุ้นไทยในช่วงเช้านี้ค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่หุ้นพลังงานหลายตัวปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะฮะโดยล่าสุดครับราคาหุ้นของบ้านเรานะฮะก็ปรับเพิ่มขึ้นหลายตัวแล้วก็ผลักให้ดัชนีปรับเพิ่มขึ้นมาถึง สิบห้าจุดเจ็ดแปด จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุดนะครับมีจังหวะหนึ่งที่ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้แต่ตอนนี้ก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทนะครับขณะเดียวกันนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้บรรดานักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองหุ้นไทยในปีนี้ว่ามีความผันผวนหนึ่งในนั้นก็คือบล.กสิกรไทยนั่นเองนะครับคุณทิติตันติกุลานันท์นะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคาดการณ์นะครับว่า ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ตลาดหุ้นไทยผันผวนมากอีกปีหนึ่งเพราะว่าปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักโดยเฉพาะการที่แบงก์ชาติสหรัฐมีแนวโน้มขึ้นดอกเบี้ยสวนทางกับที่ยุโรปและญี่ปุ่นมีการออก คิว อี มานะครับทำให้ตลาดการเงินโลกอาจจะผันผวนได้ซึ่งผลจาก คิว อี จะทำให้มีเม็ดเงินจากต่างชาติบางส่วนไหลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียนะครับโดยคาดการณ์ว่ากรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทยจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดโดยขึ้นอยู่กับกำไรของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับขณะเดียวกันครับมองว่า เศรษฐกิจไทยที่ยังคงฟื้นตัวช้ายังคงต้องจับตาการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสภาพัฒน์วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ด้วยว่าจะมีการปรับประมาณการเศรษฐกิจหรือเปล่านะครับแต่ในมุมมองของบล.กสิกรไทยยังมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงเติบโตได้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่ข้าวไทยนะครับในปีที่ผ่านมาเราเป็นแชมป์การส่งออกกลับมาได้หลังจากที่อินเดียได้คว้าแชมป์ไปนะฮะ
ครับ
ปีนี้มีการคาดการณ์ต่อเนื่องครับว่าข้าวไทยน่าจะกลับมาเป็นแชมป์ต่อเนื่องเป็นปีที่สองติดต่อกันเลยนะครับ นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะครับก็บอกว่าการคาดการณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของสหรัฐนะครับระบุบอกว่าปีนี้ไทยมีโอกาสครองแชมป์ส่งออกข้าวหรือว่าปริมาณมากถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอันดับสองน่าจะเป็นอินเดียที่ส่งออกข้าว แปดจุดเจ็ด ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเป็นเวียดนามส่งออก หกจุดเจ็ด ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยบอกถึงสาเหตุที่ประเทศไทยน่าจะส่งออกข้าว เป็นแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่สองนะครับว่าเป็นเพราะว่าปีนี้ไม่มีมาตรการแทรกแซงราคาข้าวเปลือกทำให้การค้าข้าวเป็นไปตามกลไกตลาดมากยิ่งขึ้นส่วนราคาข้าวไทยแข่งขันได้นะครับแล้วก็การระบายข้าวของภาครัฐเดือนละหนึ่งล้านตันมีการปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับตลาดส่วนระยะยาวนะครับเศรษฐกิจในฝั่งแอฟริกา ซึ่งบริโภคข้าวกำลังเติบโตนะครับก็จะผลักดันทำให้ความต้องการข้าวมากยิ่งขึ้นและก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือความไม่แน่นอนของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกที่ยังคงมีอยู่นะครับส่วนปัจจัยที่ต้องระวังเหมือนกันก็คือสต็อกข้าวของรัฐที่ยังคงมีอยู่เยอะถึง สิบเจ็ด ล้านตันจะทำให้เป็นปัจจัยกดดันราคานะครับแล้วก็ภาวะเงินบาทที่ยังคงผันผวน อาจจะส่งผลทำให้ราคาข้าวไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับและผู้ผลิตคู่แข่งอย่างอินเดียและเวียดนามที่ปีนี้คาดว่าจะเติบโตดีเช่นเดียวกันและสุดท้ายก็คือราคาน้ำมันที่ทรุดตัวลงก็อาจจะทำให้ประเทศนะครับในกลุ่มตะวันออกกลางซึ่งเป็นตลาดตลาดส่งออกข้าวที่สำคัญของไทยหดตัวลงมากระทบกับการซื้อข้าวไทยได้ในอนาคตเช่นเดียวกันก็น่ายินดีนะที่ถือว่าเป็นแชมป์ติดต่อกันเป็นปีที่สองแต่แน่นอนว่าต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าอินเดียและเวียดนามเขาก็สามารถตีตื้นเราอะนะฮะหลังๆเนี่ยเขาก็สามารถปลูกข้าวได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ส่งออกเป็นคู่แข่งที่สำคัญของไทยเลยทีเดียวนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
และอย่าลืมนะครับไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงติดตามทุกแง่มุมในจอโลกเศรษฐกิจสวัสดีครับ